คิดแล้วทำอำพร ยูทูบ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอำพร ยูทูบ ครับวันนี้รีวิวรถหกล้อนะครับเป็นรถฮีโน่ เค เอ็ม สามร้อยสิบนะครับเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าครับผม เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับ ก็ดูนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมานะครับศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับผมอำพร ยูทูบ ครับ มีล้อสภาพดีนะครับมีเล่ม ครับผมมีเล่มพร้อมโอนครับท่านผู้ชมครับ เล่มนะครับมีเล่มพร้อมโอนนะครับ จากนี้ก็มาดูการสตาร์ทฟังเครื่องครับผม
เครื่องดีครับ ไม่มีไอ เครื่อง เอช โอ หกสี่ กระบะสแตนเลสทั้งลูกเลย ช่วงล่างใหญ่ ช่วงล่างฮีโน่เมกา คัสซีถือว่าสวยครับรุ่นนี้หลายปีแล้วรถขับดีมาก มี power โช้คใหญ่ ยางถือว่าใช้ได้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หม้อลมเบรกสองตัว คันหน้า เอฟ ซี ภายในถือว่าโอเคครับ ไม่ผุ คลาสสิกครับ เครื่องแรง
ติดตามคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ